<laughs> เมนูอะไรเอ่ยพวกเรา วันนี้มีเมนูอะไรมาดูกันสิ สาวนาจะทำอะไรให้กิน หมูเบื่อพี่น้องถ้าบ่เห็ดมันก็จะเน่าทิ้ง ถ้าไม่ทำหมูก็คงเน่าทิ้งเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเอ๊ะที่นี่ต้มถั่วดำ ถั่วดำใส่ตู้แข็งไว้ก็เลยมาอุ่นอยากกินของหวาน รู้บ่ว่าข้อยสิมาเฮ็ดหยังให้กิน <laughs> รู้ไหม อยากรู้ไหมว่าจะมาทำอะไรให้กิน เดี๋ยวไปดูคำตอบ <laughs> นี่ไงคนเมืองนอกเขาทำอะไรให้กิน คนเมืองนอกเขาจะทำอะไรให้พวกเจ้ากิน โอ๊ย <laughs> นี่ไปโดนนะพี่น้อง ตกใจ อืม หมักเองนะนี่ ถ้าหมักเองก็จะอร่อย แต่ทิ้งไว้อย่างนี้ หมูนะคะ ทำอะไรให้กินดีเนาะ จริงสเต็กเข้าไปเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง แล้วเขาจะเอาพริกไทยกับเกลือโรยเนาะ เขาจะเฮ็ดสเต็กแต่มันก็ต้องเอาหมูอีกแบบนึง ไอ้เนื้อ ทุบให้มันนิ่ม เห็นไหม มันไม่เกรียมดี เอาไปให้มันเกรียม ทิ้งไว้ ให้มันเกรียม ทำไมต้องมานับกระทะขี้คร้านย่าง ขี้คร้านย่าง รู้จักคำว่าที่มือข่อย มือหมอนวดนี่โยนบ่ถือเลยเด้อพี่น้อง มือหมอนวดนี่โยนเบิด <laughs> มันใช้แรงอะ มือหมอนวดนี่สิบ่งามเด้อพี่น้อง เจ้าเบิ่งเด้อ มือหมอนวดนี่บ่งามดอก มันต้องใช้มือ เหี่ยวไป จะหนาวนำ แล้วก็ยะ เวลาเรานวดเสร็จเราก็จะ ใส่แต่อันนั้นนะ ใส่แต่แอลกอฮอล์แล้วก็ ล้างแต่มือ คนหนึ่งก็ล้างมือ แขกคนหนึ่งก็ล้างมือ พอแขกออก เราก็มาล้างมือล้างหยังนะ ก็ใส่แอลกอฮอล์ล่ะ มือพวกนี้ มือหมอนวดสิหายอะ เล็บยาวก็บ่ได้นำเขา เพราะเอ่อนวดเล็บยาวบ่ได้ ใช่ไหม ครีมแบบที่เพิ่มเธอสาวนา ก็เลยมือแบบนี้ ลูกค้ามาเมื่อวานนี้ลูกค้าใหม่มา เธอมือทองนะ เพิ่นเพิ่งเคยนวดนวด นวดไทยนะ เพิ่นเพิ่งมานวด เออเพิ่งเพิ่งเคยเข้าร้านนวดไทยนะ ก่อนเพิ่นก็จะนวดเอ่อของพวกรักษาเยอรมันนะ เพิ่งมานวด นำ เอ่อ ไทยนะ ไปสองเอาผ้ามาเช็ดเตาให้เพิ่น เพิ่นเคยทำสี <laughs> ว่ามาเช็ดเตาก็ซาค่อยทำสีว่า เช็ดน้ำมันน่ะพี่น้องมันอดบ่ได้นะถ้ามันลุก ถ้ามันอันนี้เนาะ ถ้าเอาไว้ถ้าเอาไว้โดนน่ะ มันจะ คอแห้งพอเขาเหิบแล้วมันจะบ่ออกนะ แล้วนั่นพอเอามาเช็ด เวลามาเช็ดเตา บ่ขี้คร้านมาขัดมันน่ะ ขัดยากอะ แล้วก็มีน้ำยาอยู่ที่ว่าฉีดปึ๊บนี่ เออ ฉีดปึ๊บเออ ฉีดเข้าสเปรย์ฉีดเป็นสเปรย์เนาะฉีดออกนี่ คราบออกไหลออกเลยเด้อพี่น้องใช้ดีมากเลยยี่ห้อนะ สาวนาก็ชอบซื้อโอ้ยมันไม่สวยเลยพี่น้อง ต่อไปสิได้ใส่ถุงมือเด้อเฮ็ดกับข้าว อันนี้เฮ็ดกินเอง อายมือแต่ว่าอายมือมือหมอนวด ไปเมืองไทยก็ต่อเล็บสิ ต่อเล็บทาเล็บพุ่นเด้อ มันยาวจักหน่อยนะ ตอนทำ ตอนทำ กระทะเก่านะ เวลาลูกเฮ็ดกับข้าวนี่มันจะจะเฮ็ดแล้วก็ ห่วงเล่นเกม ห่วงเล่นเกมก็ปล่อย ปล่อยทิ้งไว้นะพี่น้อง อันนี้ถั่วดำ ถั่วดำสาวนานี่ เฮ็ดไว้แล้วก็ ลูกมันก็บ่กินนำก็จะ ก็จะเอาใส่ตู้ ใส่ตู้แข็งไว้นะ แล้วสาสาคูอยู่ไส <laughs> ขี้คร้านหาสาคูว่ากินถั่วดำอย่างเดียวอยากกินของหวานน่ะ บางวันอยากกินของหวานแล้ว เอามาอุ่น อยู่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเขาเฮ็ดกับข้าวหรืออะไรหลายเขา เขากินบ่เบิดเขาก็จะเอามานี่ แบ่งใส่ตู้แข็งไว้น่ะ รู้ไหม เขาจะห่อแบ่งพอกินเขาน่ะใส่ตู้แข็งไว้ มันบ่ได้กินคือบ้านเราสดๆร้อนๆนี่ นี่ถ้าสาวนาบ่เฮ็ดหมูสาวนาก็ต้องเสีย สาวนาเลยก็ต้องมาหมักไว้แล้วก็ จะจะเฮ็ดอะไรกินยังไม่บอก แต่ก็จะมีคนหูแล้วว่า บอกก็ได้ จะทำน้ำตก น้องต้นหอมก็บ่มีบัดนี้ ลูกชายไปไสวะ ต้นหอมค่อยผัดใส่อันนั่นหมดเลย ต้นหอมไม่มีแล้วมันจะสวยไหมล่ะ ต้นหอมไม่มีนะพี่น้อง เขาชอบบอกลูกลูกสาว ลูกสาวถามว่าแม่เขาจะเอาหนู บอกว่าฉันลืมต้นหอม ลูกสาวอยู่ไสล่ะ แล้วเวลาเขากลับมาก็ใส่เขาไปอีกเขาก็จะว่าเอ้าได้แต่ โอเคไหม นี่โอเคไหม นี่โอเคอยู่นะ น่าจะมาทำน้ำตกกิน ใช่ก็มีนะ ไม่แพงหลายนะพี่น้อง พี่น้องก็บ่สวยแล้ว เพิ่งเลิกงานขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็ต้องมายืนเฮ็ดกับข้าวนี่ ข้อยถึงจอดทิ้งไว้ให้หมู่เจ้าเวลาข้อยเลิกงาน ข้อยบ่มีข้อยต้องเฮ็ดกินเพราะว่า ยามมื้อเช้าข้อยบ่กินข้าวข้อยจะมากินตอนแลงเอา ข้อยถึงแล่น ในมื้อช่องใดก็จะจอดทิ้งไว้ถ้าติดลมก็บ่ได้กินฮอดข้าว กินอันนั้นอันนี้ไปง่ายๆอะนะ ผู้บอก ลูกค่อยบางทีก็รอแม่ทำกับข้าวแม่ บอกลูกสาวซื้อต้นหอมมาให้ก่อน ไม่ใช่มาไม่ใช่มา Rausspielen. Rausspielen. เป็นไงแล้วลูก มือถือนี่มันบ่ค่อยมี เอ่อ number number ลูก ถ้าเขาบ่เขียนมาหาก่อนเบอร์ก็บ่ส่งให้ ไปวัดเฮ็ดนี่ ต้องรอเขาเขียนมาให้ สาวนาบ่ได้สิพาไป ไม่แล้วเนาะมัวแต่เขียนพี่น้อง สาวนาจะทำน้ำตกเลย รู้บ่ บอก ลูกบอกว่าค่อยจะทำน้ำตก ค่อยอยากกินน้ำตก ค่อยเลยจะ ไอ้นี่มันเป็นน้ำน้ำที่เรานาบกระทะนะพี่น้องที่เจียนกระทะ สาวนาอยากกินน้ำตกนะพี่น้อง สาวนาซื้อหมูมาไว้ไง สาวนาเอาออกจากตู้แข็งไว้เมื่อวาน สาวนาบ่เฮ็ดมื้อนี้ ถ้าสาวนาไม่ทำวันนี้ก็คือ ถ้าสาวนาไม่ทำวันนี้ก็คือ หมูค่อยเสียทำไม่มี ค่อยก็เลยมาทำ กระทะอันนี้ห่อนเร็วมากเลย มันบาง ทุกคน อุ้ยใส่เผ็ดปั้นเลยกินอร่อยพี่น้อง ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งเนาะ ว้ายเหียลง อ่ะเหียก็เหีย เปิดไฟไปก่อนเลย บีบมะนาวจ้ะ มะนาว ซื้อมาไว้หลายหลาย มะนาวอยู่นี่ลูกละลูกละยี่สิบกว่าบาทเอง หรือว่า มะนาวลูกนิดเดียว มะนาว ให้ลูกสาวไปซื้อต้นหอมให้คือเงียบจีรีมิดจีรีเลย ไม่มีแม้แต่คำตอบว่าซื้อให้แม่บอกว่าต้องใส่ต้นหอมก็ได้ดอก ไม่ต้องใส่ต้นหอมก็ได้ น้ำปลาต้องกินทิพรสนะพี่น้อง เค็มไหม หมูห้าไปมากันนะ ต้องกินทิพรสเพราะอะไร ถ้ากินเอ่อ ปลาปลาหมึกหรือปลาอันหนึ่งมันจะเหม็น มันจะเหม็นมากนะ ข้าวคั่วก็ยังไม่ได้ทำ โอเค เนี่ย สีมันจะเป็นอย่างนี้ สาวนาเฮ็ดแล้วเรียบร้อย ก็แค่อุ่นเอาเฉยๆนะพี่น้อง สาวนามีต้นนั้นมีปลูกไว้ ต้นนี้เป็นที่สองปีเลย สาวนามีต้นอันนี้ ปลูกไว้สองปีเลย ได้กินสองปีสามปีก็ยังว่าตายเลยปลูกใส่กระถางไว้ แต่ปีนี้สิรอดบ่ล่ะคือบ่ค่อยงามว่ะ สงสัยต้องควนควนดินมันเนาะ ต้นหอมไม่มีพี่น้อง ถ้าต้นหอมลูกสาวคือสิบ่ทันมาง่ายหรอก ดูสภาพแล้ว นะ พอปิดเตา ปิดเตา เสร็จคืน แล้วน่าจะกิน ปิดเตา นี่ก็คือ หอมแดง หมูหน้ากระทะ ง่ายดีที่สุดนี่แหละอาหารที่พวกเฮ็ดงาน พวกเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลานี่ล่ะ จะทำให้มันว่า มื้อมื้อเวลาสาวนาเลิกงานมาสาวนา เวลาบ่หลาย กว่าสิทำเสร็จกว่าสิหยังนะ ถ้าเราหมักหมูไว้เลย อันนี้มันวันเสาร์สาวนาเลิกห้าโมงกว่า สาวนาต้องหมักหมูไว้ตอนเช้าแล้วก็มานาบตอนแลง ถ้าไปติดลมอยู่ช่องอื่นก็บ่ได้กิน <laughs> ถ้าไปติดลมอยู่ช่องอื่นก็ไม่ได้กินเด้ พี่น้องรู้ไหม เนี่ยเห็นบ่ น้ำตกน้ำตกเมืองนอกเลย เขาจะกินกันง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ทำงานนี่ ทำงานทำงานนี่เยอะมากทำงานนี่มากแต่เรื่องกินนี่ไม่เท่าไหร่นะ เรื่องกินนี่เขาจะกินกันง่ายๆ ถ้ามีคือบ้านเฮาออกไปซื้อได้โอ้ยนี่ นี่ข้าวคั่ว เขาทำเองหมดทุกอย่างอ่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันบ่ดีนี่ฝนตกสาวนาขี้คร้านออกไปซื้อกับข้าวสาวนา สาวนาก็ต้อง มีหยังสาวนาเอ่อซื้อมาเพื่อมาไว้ในตู้เย็นหรือตู้แข็งจั่งซี้ก็จะเอาออกมาเนี่ย เดี๋ยวมื้อใหม่สิมาต้มยำ ปลาสวายซื้อมาเขาหั่นเขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะซื้อมาที่เขาแช่ตู้แข็งไว้ แต่ อยากกินไอ้ อยากกินแบบที่ว่าเออนี่มันบ่มีต้นหอมใบหอมมันบ่มีอ่ะ ถ้าใส่ต้นหอมหอมเข้าไปมันก็จะดูดีเนาะ มีแค่นี้เขาใส่พอหอมๆซื่อๆได้ผักอันนี้ พอเป็นพิธีพอมันหาซื้อผักบะคือบ้านเราบ่ได้เนาะเสร็จเรียบร้อยเลยนี่ สาวนาบ่ได้ซิม ดูใกล้ๆนี่ เสร็จเรียบร้อยน้ำตกนี่พี่น้อง เนี่ยเขากินกันอย่างนี้แหละ จะได้ว่ามีต้นหอมจะได้สวยๆเนาะ โอเคบายเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วหิวข้าวแห้ง